สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทีมงานโท1ครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยตี๋เล็กสายมันครับ เช่นเคย กับบรรยากาศมันๆครับวันนี้ ที่บ้านตาจงตำบลตาจง อำเภอ ละหารทรายครับ จังหวัด บุรีรัมย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
นี่จานโอ
เบอร์อะไรเบอร์อะไรครับดิเบอร์อะไร
ฮะ เบอร์อะไรก็ได้แล้วแต่จะกา20นี้
ครับนี่ครับ
เอาเด็กมานั่งด้วยไหมนี่
ไม่มีไลฟ์สดอยู่เหมือนกัน
อ๋อบ่โอ้จานโอก็ไลฟ์สดด้วยนี่หว่า
ครับ คุยแก้เหงา
มากี่วันแล้วนี่
2 วัน
วันนี้วันที่2
ครับเมื่อวานได้96เที่ยว
96 เที่ยววันเดียวนะ
ครับเดียว
บาด
เย็นตรงนี้เอง
วิ่งกี่คันเนี่ย
2
เขาจ้างยังไงเอารถอีกไหม
ต้องตามไปกินเดี๋ยวน้องนนท์กำลังมา
ต้องถาม เท่าแก่เนาะ
ครับเดี๋ยวน้องนนท์กำลังมา
น้องนนท์กำลังมาโอ้พอดีเลยตัวงั้นน่ะ ไปดูช่างเหลียว บรรเลงอยู่นู่น อำเภอโนนสุวรรณเนี่ย
อ๋อ เครื่องเสียงเหรอ
ใช่แต่ไม่ได้เปิดไปขับรถตามไอ้นี่เฉยๆ เต็มไหมอาจารย์โอ เต็มนะครับ ใส่ดินเยอะ จุใจครับ จานออด ไม่เอาไม่เอา <laughs> จานออดจะเอาดินให้ สวัสดีครับ
ครับ ใส่ละรถเบารถมาเล่น
รับอีกไหมล่ะ
เอามาวะ
เดี๋ยวต้องโทรถามเท่าแก่ตินก่อน ดินเหนียวครับ ดินเหนียวติดกระบะเลย นี่เจ้ามาร์คทู หรือว่าเจ้าปีศาจของเสียตินครับ ก่อนหน้านี้ขับมาร์คที วันนี้ขับมาร์คทูครับจานออส จานออสที่ FC หลายๆคน ติดตามมานานครับ หลายคน อยากจะเห็น หลายคนเอาแบบอย่าง คนจานออสคนขยัน แต่ว่าภรรยาคนสวยไม่รู้อยู่ไหนครับเจ๊แตง นิ่มมาก แม่นิ่มจริงๆครับ ทีมงานโท1ทีมงานของเท่าแก่ติน นะครับเสียตินเสียวุฒิ วันนี้มาตะลุยอยู่ที่ อำเภอละหารทรายครับก็ติดอยู่ติดกันละครับกับเขตรอยต่อ ระหว่างอำเภอละหารทรายแล้วก็ อำเภอบ้านกวดครับของบุรีรัมย์ครับ ทีมงานตะเข็บชายแดน ฟันหายไปไหนเนาะอันหนึ่ง ไปแล้วครับ
รถแล่นอยู่ไหน
รถจอดอยู่บ้าน
จอดซื้อเนี่ย
ครับ
ขายบ่รถอ่ะ
ฮะ
ขายบ่รถอ่ะ
เขาจะมาเอาแล้วแต่ว่า ไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าถ้าขายแล้วไม่ได้ไม่มีโอกาสได้คันใหม่ ดวงน่ะดวงผมน่ะ
เอาสิไปเอาเห็ดหยังคันไหม
เอา ก็เผื่ออยากได้คันใหม่
สิไปอยากได้เห็ดหยัง
หลวงพ่อก็เลยบอกว่า ดวงดีแล้วไม่ต้องขายอยู่เอาไว้นั่นแหละ
เอาไว้บนแลนดินอ่ะ
แมนจอดอยู่นั่นแหละ
โอ้ ก็มีค่าสำเก่าตัว
<laughs>
ซื้อมาจอดซื้อมาอย่าง
เอาเจ๊แตงไปซ่อนไปไหนเนี่ย
เจ้าของกันยากถ่าย YouTube เหรอซื้อมาจอดถ้าแตกอ้างรถอ่ะโอ้ย
<laughs> เอาไว้ออกงานบุญ
จานรถกับข้าวยังมีกินไหมจาน
โอ้ใช้วอด้วยครับ
แกงไม่ได้แกะประมาณ2 ถุงมั้ง
<laughs> ใครวอมาเมื่อกี้
ไม่ได้ยินเสียงเลยจาน โอ้ย แกงที่ยังไม่ได้แกะเหลือประมาณ2 ถุง อะไรนะไม่ได้ยินเลย
<laughs>
โอ้ย แกงเหลือประมาณ2 ถุงมั้งโทรไปถามยายแตงดูสิโทรศัพท์ผมแบตหมด
ไลฟ์สดอยู่
อะไร
อาจารย์โอแหละไลฟ์สดอยู่
บอก
ผมเปิดประตูเมื่อกี้ ก็เลยใช้มือถือไม่ได้ อ๋อเจ๊แตงอยู่เทเลอร์เทเลอร์จอดอยู่ไหนนี่ ตรงนี่บ่หลัง พุ่มไม้นี่บ่
ไอ้ครูเนี่ยอยู่ข้างใน
แล้วมีใครมาเพิ่มอีกนี่6 ล้อ
ไอ้นนท์แต้ม เล็กจวด
เสียบอยล่ะ
ไม่รู้ แต่ปานนี้เนี่ยไม่เห็นมีมาเลย ไอ้นนท์มันทำกระบะอยู่มั้ง
อ๋อ แสดงว่าวันนี้จะมาเพิ่มอีก2
ไม่รู้อ่ะวันนี้ไม่รู้ใครจะมาไม่รู้
แต่ว่าน้องนนท์มาแน่วันนี้
ทำกระบะ
อ๋อ
ทำกระบะอูช่างเตี้ย
ทำกระบะไอ้ที่มันเป็นรูน่ะนะมั้ง ที่มันรถจะตกสระ
มาตกสระ
หมาขาวกระโดดลงนะ
นายวุ้นเส้นอ่ะ
ในรถ
ทำไมไม่ลงอ่ะ
เขาบอกจะ ไปหาเจ๊แตง ถึงจะลงมานี่เขาบอกมันร้อน แล้วฟันหายไปไหน ข้างหนึ่ง
สมชายทำหัก
สมชายทำหัก ไปขุดอะไร
เจลิงต้นไม้
อ๋อ
โอ้ยใส่กางเกงแบบปานซิว่าสเปน
ก็ไปงานแต่งมาไปงานแต่งมาเนาะ
ซาปาต้า รถแตงมากใส่
งานแต่งอยู่โนนสุวรรณ นี่จานโอมานะครับ แม่มีวอ นะครับ ใช้วอเป็นเครื่องมือสื่อสาร
ครับ
เท่าแก่เขาให้ใช้วอเป็นเครื่องมือสื่อสารบอก
ครับ
เขามีกี่ตัว
อันนี้มี4-5 ตัว
4-5 ตัวให้คนละคัน
ตอนนี้มีแค่2 อันอยู่แกนหนึ่งสาไปอยู่บ้านแกยังไม่เอามา
อ๋อเวลาจะมีอะไรก็วอหากัน <laughs> เมื่อกี้ตกใจเลยเสียงไง
ครับ ครับ
<laughs> ตอนนี้วิ่ง 2 คันไปก่อน
ครับกำลังมาน้องนนท์กำลังออกมา
เนาะ น้องนนท์กำลังมารอน้องนนท์ก่อนครับ
ครับ
แอร์เย็นไหมจานโอ
เย็นครับเย็นเดิมใหญ่
อากาศหนาวอยู่วันนี้
เย็น
หนาวมากเลยเหรอ
แต่ข้างนอกจะหนาวกว่าเลย
ใช่
อากาศเย็น นอนยากนอนใกล้น้ำโอ้
ฝันดีไหมเมื่อคืน ใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว
ยังไม่ฝันเลย
จุดธูปขอหวยด้วยเด้อบอกกันด้วยเด้อ
ครับครับครับ
บอก FC ด้วย
ครับครับ
<laughs> จานโอครับน้องส้มครับ สมบัติพ่อตา ชื่อนี้ต้องมีที่มาครับ สมบัติพ่อตา พ่อตาเสียตินจัดให้หรือมั้งนี่ ทีมงานโทหนึ่ง เป็นทีมงานที่ FC นะครับเยอะที่สุดนะครับทีมงานรถหกล้อทีมนี้ทีมงานโทหนึ่งเนี่ย ต้องบอกได้เลยว่า เป็นทีมงานระดับต้นๆเลยเรื่องของ ชื่อเสียงเรียงนามที่ คนรู้จักกันดีครับ ไม่มีใครไม่รู้จัก หน้างานก็จะเป็นบ่อโครงการครับ โครงการขุดลอกหนองน้ำ ของ เทศบาลตำบลตาจงหรือว่าอบต.ตำบลตาจง ถ้าผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ หน้างานวันที่2ครับ วันที่2ของการทำงาน ไปแล้ว คนที่อยู่ในไลฟ์สดตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดเห็นคลิปผมลงไปทีหลังเนี่ยก็ มาแสดงตัวด้วยนะครับ มีใครกันบ้าง ใครขับคันนี้เอ่ย หมอตาลหรือเปล่า วิ่งกันวันหนึ่งเนี่ยได้ 70-80 เที่ยวเลยครับ ดูจานออสจ้วงเอาจ้วงเอาครับ ก็เดี๋ยวผมจะจบที่ คันนี้แล้วกันนะครับฮีโน่ตอนเดียว ก็น่าจะหมอตาน่าจะเป็นคนขับนะ หมอตาลลูกน้องเสียติน หมอตาลจานโอจานออส ใครเป็น คนพาเรียกก็ไม่รู้นะ ต้องมีที่มาเนาะ ศัพท์นำหน้า จานโอจานออสเนี่ยคำว่าจานเนี่ย จริงๆแล้วคำว่าจานเนี่ย ก็จะเป็น ระดับ คนที่บวชมา หลายพรรษา นะครับหลายพรรษามันจะมีขั้นของมันอยู่ พอสึกออกมาเขาจะเรียกจาน เรียกทิศ บวชเริ่มต้นเลยอายุ20 21บวชเริ่มต้นเนี่ย พอสึกออกมาก็จะเป็นทิศ แต่ถ้าไม่สึกก็จะเป็น เนี่ยแหละครับ บวชไปนานๆก็จะเป็นจานเป็น มหา ไปแล้วครับ ลมแรงเหลือเกินครับ เดี๋ยวมาคุยกับจารย์อ๊อดนิดนึงก่อนจะปิดดีกว่า ตอนนี้เวลาเที่ยงกว่าๆแล้วครับ จารย์อ๊อด ไม่พักเที่ยงบ่ พักเที่ยงไหม
เขาบอก
ใครบอก
พูดดำ
อ๋อให้รถดำจอด ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วนี่ เที่ยง 22 <laughs>
งานนี้ทีมงานบ่ายโมง
ตอนเย็นล่ะตอนเย็นเลิกกี่โมง
ฮะ
ตอนเย็นเลิกกี่โมง
6 โมงแล้วแหละ
6 โมงเย็น มีทำโอมีอะไรไหม
ไม่มี
เนี่ยมันใกล้จะปีใหม่แล้วก็ ทำโอเผื่อโบนัสปลายปี
เขาไม่มีโอให้เนาะ
<laughs> เสีย
รถมันไม่มีไฟ
มีงานวันไหนอีกงานบุญงานอะไร เห็นพี่เอาบอกวันที่เท่าไหร่นะ30บ่29
อยู่ไหนอยู่โรงเรียน
ไม่รู้ที่บอกว่าเสียตินจะเป็นคนจัดนะ
อ๋อโรงเรียนนู่นบ้านจะรวย
โรงเรียนบ้านจะรวยวันที่
ไม่รู้
ยังไม่เป็นทางการบ่
มันทางการแล้ว
ทางการแล้ว
<coughs> แต่ผมไม่รู้วันกับเขา
อ๋อ บางทีก็ไม่ได้ดู Facebook ด้วยก็เลยไม่รู้
อืม
ได้ยินพี่เอ๋บอก
แล้วมาจากไหนนี่
ก็ออกจากบ้านก็ไปโนนสุวรรณตั้งแต่ตี 5
อืม นี่มาจากโนนสุวรรณ
ใช่ตามรถแห่พี่เอ๋มา แกขับไวขับตามแทบไม่ทัน
อืม อ๋อ งานแต่ง ก็เอารถแห่
งาน แต่งไอ พี่หนิง
สองก็เอารถแห่เชียงเหี่ยวไป
ประธานรถแห่นะ ขับ10 คัน
โอ้
รถแห่นำขบวน10 คันแต่ว่าเปิดแค่คันเดียว
เอา
ถ้าลิงก์สัญญาณแล้วก็เปิด ทุกคันนะโอ้รับรองสะเทือนแน่นอน
อืม
เปิดเฉพาะดาวเคียงเดือนคันแรก
อืม
นอกนั้นก็ขับตามกันเฉยๆ
อืม
พอไปถึงบ้านเจ้าสาวเสร็จพิธีแล้วเขาก็ มี หมอล
อืม
ำก็ของดาวเคียงเดือนนั่นเอง ไปถึงก็ยกพล
อืม
ลงขึ้นเวทีต่อ
อืม
แต่ว่าตอนผมออกมาเขายังไม่เล่น พิธีเสร็จแล้วก็มา
อ๋อเขาเล่นกลางวัน
ครับ เดี๋ยวจะไป เล่นกับเจ๊แตงก่อน ซื้อขนมไปฝากเจ๊แตงก่อน
เอาไปอูใจใหญ่มาอย่างนี้
ผ่านมานั่นแหละ
อ๋อ
พี่เอ๋เขาไม่พาแวะ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าอู่ชายใหญ่อยู่ตรงไหน นี่แหละขับตามมาถึงได้รู้
อ๋อ
เห็นแกลั่นสามช่าเปิดว่าใส่
เออ
<laughs> มาจอดอยู่นี่แกบอกว่าเนี่ยแหละชายใหญ่
อ๋อ
<laughs> ไปเดี๋ยวเข้าไปหาเจ๊แตงก่อน มาแล้วจานโอครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่2 คันไปก่อน นะครับ2 คันไปก่อนทีมงานโทร1เถ้าแก่ใหญ่ใจสปอร์ตครับเสียติน หลายคนก็รู้จักกันดี เจ้าของยูทูบเบอร์ชื่อดัง นะครับ2 ช่อง ช่องใหญ่ก็รถดำสวยๆจารัด ช่องรองก็เสียตินพาซิ่ง88ยังไงก็ฝาก FC เสียตินนะครับ มารับชมมาให้กำลังใจตี๋เล็กสายมันด้วยนะครับวันนี้ ก็จะ รอจนกว่าน้องนนท์จะมาครับเดี๋ยวไปเล่นกับเจ๊แตงรอนะครับ คลิปนี้ผมจบ เท่านี้ครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ